สวัสดีค่ะพบกับช่องแยมแฮม channel นะคะ ดูตอนนี้เวลา 6:55แล้ว ยังไม่มีใครตื่น ดูคนนี้นอน นี่ ดูคนนี้ โอ้ลูกขา <laughs> ไม่มีใครตื่นเลย เดี๋ยวแม่จะ ไปทำกับข้าวรอลูกๆกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้า แดดแรงเหมือนกับตอนเที่ยงเลย แกงพะโล้เน้นหมูสามชั้นจ้า อาหารเด็กน้อย เสร็จแล้วค่ะกับข้าวเด็กน้อย ส่วนกับข้าวผู้ใหญ่ นี่กับข้าวผู้ใหญ่แกง ทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมารดน้ำผักกันต่อจ้า นี่คือกิจกรรม ประจำเช้าของแม่ รอลูกๆตื่น แดดแรงมากจ้าตอนเช้า นี่ผักแม่ปลูกไว้ ปลูกประมาณ ได้ประมาณเดือน ไม่สวยนะจ๊ะดินมันไม่สวย ก็แม่ก็ปลูกไปเล่นๆตามภาษาเนาะ ไม่มีอะไรทำ แดดแรงมากจ้ะ ร้อนมาก ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็กำลังประกาศเรื่องฉีดวัคซีนในหมู่บ้านนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะมีคนกล้าไปฉีดไหม แต่เราก็ไม่ฉีดหรอกรอของเอกชนเนาะ เผื่อมีเข้ามา เราฉีดของเอกชนดีกว่าเสียเงินแต่ มันแบบ มั่นใจกว่ากันเนาะ แล้วก็เลือกเอาของที่เรามั่นใจดีกว่า เพราะยังไงเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะอยู่แต่บ้าน ผักชีต้นหอมดู ไอ้ตรงนี้คือ ไก่มาเขี่ยมาเหยียบของแม่โอ้ย น้ำเป็นอะไรอ่ะ <laughs> อ้าวน้ำเป็นอะไรอ่ะ อยากบอกว่าหมู่บ้าน น้ำไม่ไหลบ่อยมาก นี่คือน้ำจะไม่ไหลหรืออะไรงง อันนี้เพาะพริกนะคะ พริกผิวย่นกับมะละกอ อันนี้ต้นแมงลัก เอาหน้าแม่ก็เป็นแบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้ <laughs> ตลกน้ำ ต้นทูนนะจ๊ะ กินตำกับตำมะกออร่อยแซ่บ กรอบ นี่ แม่ปลูก ข้าวโพด บวบ จ้ะ บอปฏิล้อฉีดของเอกชน เสียเงินเอาดอกว่ากล้าฉีด ให้เอกชนเอา เขามาก่อนก็สิฉีดน้ำเขา ไม่ได้ไปทางใดดอกเว้ยอยู่บ้าน บ่ ไม่ล้อฉีดของเอกชนดอก เห็นเขาว่า สิมีของเอกชนนำเข้าอยู่
เขาว่าหันได้หันฉีดดอก ว่าซั่นแม่นเฮาไปลงไว้เขาตรวจเบิ่งสักการดีๆ ขึ้น เขาจังฉีดว่าซั่น ถามพวกที่ อสม. ก็เลยลงไป
เมื่อเห็นในข่าวอีหยังอัน ไอ้เป็นลมชัก ไปฉีดตายคาหม่องเลย <laughs> เป็นโรคลมชักนะ พวกชัก พวกบ้าหมูได้เหรอ นี่จะไปฉีดของเอกชนดอก รอเอกชนเอาเข้ามาก่อน ลูกเรายังเล็กอยู่เนาะ เฮ้ย ไม่กล้าเสี่ยง เขายิ่งอ้วนอยู่ด้วย ยังไม่ได้ตรวจโรคประจำปีเลย นี่ นี่ทุกคน แม่สั่งของเตรียมไปโรงเรียนให้พี่แยมนะคะทุกคน นี่คือกล่องดินสอราคา 169 บาท สั่งในแอป Shopee เนี่ย เปิดก่อน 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 ตอนนี้แยมมี่เขากำลังบ้าดาบพิฆาตอสูร นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่วะ 399 ใบใหญ่เลยนะ พี่แยมมี่จะขึ้น ป.1 นะคะทุกคน แต่กระเป๋าใหญ่มาก <laughs> กระเป๋าใหญ่มาก แล้วก็มีขวดน้ำ นี่ ขวดน้ำก็สีชมพู แยมมี่เขาจะเป็นคนที่ชอบสีชมพู แม่ก็จะชอบซื้ออะไรที่เป็นสีชมพูให้เขาด้วยนะคะ นี่ไม้บรรทัด นี่ ผ้าปิดปาก ดินสอหนึ่งกล่อง ดินสอนี่จะน่าประมาณ ราคา29 บาทมั้ง ได้ประมาณ10แท่งหรือเปล่าแม่ก็ไม่แน่ใจลืมอ่านแต่ที่แรก นี่นะคะ แล้วก็มี สมุดระบายสี ดาบพิฆาตอสูร นี่ประมาณราคาประมาณ10 บาทหรือ19 บาทจะไม่ได้แต่ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าของใน เว็บก็ไม่แพงเท่ากับตลาดเนาะ ไม่ผิดหวังนะคะ แยมมี่ตื่นแล้วนะคะ ตื่นมาแล้วก็มาเต้นอะไรก็ไม่รู้ ดูทรงผม
โอ้ย
น้ำก็ยังไม่ได้อาบเลย ไหนแฮมเมอร์อยู่ไหนวะ <gasps> เด็กแอบทำอะไรอยู่แน่ๆเลย แฮมเมอร์
แม่ มันยืน เราอันนั้นแล้วมันลื่นตก
ไม่ว่าแฮมเมอร์อึแน่ๆเลยใช่ไหม ฮะ แฮมเมอร์อึติ
แม่เมื่อกี้หนูชี้อะไรนะแล้วเมื่อกี้อันนั้นแล้วตกใช่ไหม
ถ้าตกมันต้องลุกแล้วปันเนี่ย มันฉี่คักๆเลยเนี่ย อึแตกแน่ๆเลย คือว่าไปอึในห้องน้ำ
ถ่ายจิ๊บ
<laughs> จะ3 ขวบแล้วยังไม่บอกเข้าห้องน้ำเลยนะเด็กคนนี้สอนทุกวันไม่จำสักที ยังมีอย่าเล่นแบบนั้นมันที่ตกลงมา ฮะ อะไรนะ แฮมเมอร์ทำอะไร ครับ ครับ ยิงฟันดูยิงฟันหล่อดู ว้ายฟันหล่อได้ถอนฟันสองเล่มเลย อ่ะบ๊ายบายกันเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายยังไงนะพี่ สิกันบ๊ายบาย ยามี่ ยามี่ปิดคลิปให้แม่หน่อย ปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้หน่อย
โอเค
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ละค่ะ
เอาเยอะๆไม่เอา
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องยามี่เลยนะคะ จุ๊บจุ๊บ